สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อีสานฝรั่งแฟมิลี่ค่ะ สวัสดีพี่น้องเก่าพี่น้องใหม่ทั้งหลายเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้พ่อใหญ่ไปขนฟืน ฟืนอยู่สวน อันบ่ไปขนมาจักเทื่อหลาย มันละผุบัดนี้พี่น้องเนี่ย ตัดไว้แล้วเนาะ ปีนี้ยายจอยว่าสิบ่ซื้อฟืน เพราะว่าฟืนอยู่สวนหลาย ฟืนเก่าก็หลายนะ บัดนี้เพิ่นเลยไปขนบัดนี้ เพิ่นเอารถเพิ่นไปขนเนาะ ขนผู้เดียว คักบ่
Immer den Reichen weg.
อันใด
Den Reichen sollst du wegtun.
Diese?
Ja.
อันมื้อนี้มันหนาว คันมันร้อนเพิ่นบ่เฮ็ดดอก คันอากาศมันร้อนลาวบ่เฮ็ดให้ คันอากาศหนาวๆ ลาวจั่งเฮ็ด หนาวยามมื้อเช้าเด้อพี่น้อง จะเป็นอิหยัง จะเป็นหนาวแต่ไว แต่ปกติแล้วสิงหานี่สิบ่มีหนาว มีแต่ร้อน บัดนี้หนาวบัดนี้ ว่างหั้นแดดๆ ร้อนๆ บัดนี้หนาว อากาศสิเย็นๆ บัดนี้เพิ่นเลยไปขนฟืนบัดนี้ ถ้าแดดๆ นี่เฮ็ดบ่ได้ ร้อนแฮง <laughs> คนบ่ไปอัน ไปปกมันไว้หยังนี่ มันก็เลยดำเนาะค่ะเนาะ เอามาไว้แต่ดังไฟ จั่งบ่ได้ซื้อฟืนนะ โจดว่ามันสิผุบ่จั่งไปขน
Hätte schon eher holen müssen.
ฟืนก็แพงเด้พี่น้องเด้อนี่ ฟืนแพงแพง อันเม็ดต่อเม็ดนั่น 100 ออยแล้วเด้ กว้างเม็ด สูงเม็ดน่ะ 100 เขาเอิ้นอันหยังก่อ Vertrag ไอ้ Holz verkaufen.
Ein Steher.
เออ ein Steher.
Ist Meter.
สแตหนึ่ง สแตหนึ่งอัน 100 ยูโรแล้วพี่น้องเอ้ย คืออันมันขายบ่คือกันนะ บางทีก็
Meter, Meter, Meter.
บางทีก็ขาย 100 บางทีก็ 100 เลย ฟืนมันแพงเลยเนี่ย ฟืนแพงกว่าน้ำมันพี่น้อง แต่ว่าน้ำมันยายจอยบ่มีเตาน้ำมันเนาะค่ะเนาะ อีกอย่างหนึ่งยายจอยบ่อยากใส่น้ำมัน มันฉิวในบ้านเนาะ เที่ยวที่สองของเพิ่นพี่น้อง <laughs> เที่ยวสอง เออ เอา ยับเข้า เลย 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 อย่า ไว้ดา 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 เที่ยวที่สองของเพิ่น Genug Genug <laughs> เที่ยวสองเพิ่นเนาะเพิ่นขนมาสิได้ยักเที่ยวเด้อมื้อนี้แต่ว่าถ้าแดดออกนี่ นี่เพิ่นเอิ้นอันหิงะเด้อพี่น้องเด้อบ้านเนี่ย เพิ่นสิมีรถบ้านนี้เพิ่นสิมีแนวพ่วงแบบนี้ รถอันหิงะบ้านเฮาก็สิเอิ้นรถพ่วงเนาะรถพ่วงน้อยติเฮ้ยรถหยังเขาเอิ้นว่าอีหยังบ่รู้จักดอก นี่พี่น้องพื้นอยู่ยายอยู่สวนของยายจอยเนาะมีเป็นต้นเลยดินี่ยายจอยเพิ่นไปตัดออกเนาะมันต้นใหญ่หลายให้ทางหลวงนี่ล่ะเพิ่นไปตัดออกให้
Alleine aufladen, alleine abladen, wie das machen.
เอ อ เออคักเพิ่นว่าเออเอาขึ้นรถผู้เดียว เอาลงรถคนเดียวว่าซั่นเพิ่นว่า Was machen wenn nicht alleine
Nichts machen.
Ich kann nicht helfen. Nicht machen ก็ค้านซั่นแหล้ว
Dann haben wir Pech. Oder wir müssen kaufen.
Ja, kannst du kaufen, kein Problem. Kaufen auch wieder Arbeit.
Mit was kaufen?
เออ Mit Geld แต่เนาะเอาเงินนั่นตัวซื้อจะบ่อยากซื้อเองค่ะยายจอยบอกซื้ออย่าเล่าบ่ซื้อเนาะพี่น้องเราประหยัด เราประหยัด
Das Holz ist viel zu teuer.
ปีนี้ฟืนมันแพงเพิ่นว่าฟืนแพงตั้งแต่พุ่นล่ะพี่น้องแต่โควิดมาพุ่นล่ะฟืนขึ้นราคาเลย
Ich habe Zeit, aber meine Frau schimpft immer.
<laughs> ชิมเพิ่นตัว
Ja, meine Frau sagt immer, Valerie, hau ab.
อืม <laughs> ข่อยมีเวลาอยู่แต่ว่าอันภรรยาข่อยมีแต่ให้ข่อยว่าซั่นว่าให้ว่าบ่ให้ข่อยเฮ็ด <laughs> ให้ว่าบ่ให้ข่อยซื้อว่าซั่นเพิ่นว่า มันก็มีอยู่นะพี่น้องมันพอใส่อยู่มันใส่บ่เบิดง่ายคันซื้อมาจั่งซี้ล่ะ เห็นบ่มันก็ผูคือเก่าคืออันเนี้ยเห็นบ่นี่ซื้อมาตั้งแต่5 ปีก่อนพุ่นพี่น้องเอ้ยยังใส่บ่เบิดอยู่นี่เห็นบ่ยายจอยก็อยากใส่อันเก่าให้มันเบิดซะเกินยังซื้อฟืนใหม่มาอันนี้ตั้งแต่สมัยยายจอยไปเอาเองพุ่นเด้นี่พี่น้องเนี่ยว่ามันสิ10 ปี 10 Jahre die von dieser von wir selber arbeiten da.
Das?
Ja, von in wann wir machen, selber machen.
Das ist alles vom Garten oben.
อันนี้5-6 ปีที่แล้วนี่อยู่สวนให้อันทางหลวงเพิ่นไปตัดออกเนาะ
Sind jetzt 8 Jahre.
8 ปีแล้วว่าซั่นเพิ่นว่า8 ปีมันกันปีแล้วมันก็ผุเบิดแล้วเนาะพี่น้องเนาะตั้งแต่ยายจอยมีแห้งอยู่พุ่นแหมตอนนั้นยายจอยให้เพิ่นไปตัดให้เนาะ
Vor 8 Jahren war ich noch jünger und hübscher.
เออตั้งแต่หมู่ข่อยบ่ทันได้เฒ่า <laughs> เดี๋ยวนี้เฒ่าแล้ว โอ้ยคักเนาะย่องกับของก็เป็น เออ
Und jetzt bin ich nur noch
เออตั้ง <laughs> 8 ปีที่แล้วเพิ่นว่าเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวให้ข่อยไปก่อน อันเพิ่นว่า8 ปีที่แล้วนั่นข่อยเฮ็ดฟืนเนี่ยตั้งแต่แก่ เออข่อยยังรูปหล่ออยู่ข่อยยังฮึบเฉยอยู่ว่าซั่นว่าเออข่อยยังหนุ่มอยู่ว่าซั่นว่า เดี๋ยวนี้ข่อยเฒ่าแล้วข่อยขี้ร้ายให้
Und war nicht so krank.
เออแล้วข่อยก็บ่สุขภาพข่อยบ่ค่อยดีคือเก่าว่าซั่นเพิ่นว่า <laughs> นี่พี่น้อง <laughs> เราก็สิขนมาไว้นี่แล้วบัดนี้ก็สิเต็มเบิดนี่บัดนี้พี่น้องจ๋าหลังคาติดหลังคาพอดีฟืนอยู่สวนเนาะ แต่สิซื้อไปเฮ็ดหยังกันว่าด้านเก่าก็ยังบ่ทันได้ใช้เบิดอยู่แม่นบ่ล่ะ เออ ก็เอามาเลื่อยซะตัว บัดนี้เพิ่นก็สิค่อยเลื่อยเอาล่ะ <laughs> เอาออกมาได้8 ปีที่แล้วก็ยังหล่อยังหนุ่มอยู่ว่าซั่นว่า Jetzt zu an นะ Jetzt zu an เหรอนะ
Ich bin krank.
เออ อัน
Da habe ich nicht mehr so viel Power.
เออ อันผมสุขภาพบ่ดี ผมเลยอันบ่ค่อยมีแฮงปานใดว่าซั่นว่า power ผมเลยบ่ค่อยหลาย <laughs> ค่าย power เมีย <laughs> รถที่สามแล้วเพิ่นว่าพ่อส่ำนี้ล่ะรถที่สามพ่อควัดว่าซั่นเพิ่นว่า <laughs> ฮ้อนปานนั้นเพิ่นว่า <laughs> มันฮ้อนมันฮ้อนว่าซั่นเพิ่นว่าโอ้ยคักบ่พ่อใหญ่ว่าพี่น้อง
Ja, es wird langsam warm.
มันฮ้อนแล้วว่าซั่นว่าคันฮ้อนแล้วเฮ็ดบ่ได้ <laughs> ฮ้อนแล้วบ่เฮ็ด เฮ็ดแต่ยามมื้อเช้าอากาศเย็นๆอ่ะมื้อนี้ก็คลิปเท่านี้แหละเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ยายจอยนำเด้อพี่น้องเด้อพามาเมืองพ่อใหญ่ขนฟืนซื่อดอกพี่น้องบ่มีหยังหลายดอกว่าเฮ็ดอีหยังแหน่เนาะบ้านเพิ่นเมืองเพิ่นเฮ็ดคือบ้านเฮาบ่
Ich habe ja noch mehr Arbeit.
โอ้ยอันงานผมหลายโพดครับว่าซั่นว่า <laughs> Noch mehr Arbeit พะนะเมียแปลว่าหลายเด้อพี่น้อง Noch mehr Arbeit Arbeit แปลว่าทำงานเด้อค่ะเด้อขอบคุณเด้อค่ะเด้อที่เข้ามารับชมยายจอย ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาให้กำลังใจยายจอยอีสานฝรั่งแฟมิลี่สวัสดีค่ะ